โอเค วันนี้เราจะสอนคุณแม่ทำอันนี้ สามเหลี่ยม ผ้าคลุมสามเหลี่ยม เดี๋ยว ใช้เข็มเบอร์ ห้าทับศูนย์ อ่า อันนี้เหลือปลายไว้ อย่าลืมว่าต้องซ่อน ทำปม ขึ้น สามโซ่ เอาลง ถอยลงมาอีกเนี่ย อ่ะ สามโซ่ไป บัดนี้ก็เฮ็ดวงกลม ไปโซ่ที่หนึ่ง เลื่อนห่วง เดี๋ยวเด้อ ลดมา อ่ะ เลื่อนห่วง นั่น <laughs> เห็นว่าบอกแล้วว่าแม่สิเฮ็ดหลุด <laughs> ขึ้นสามโซ่ ใจเย็นๆ <laughs> เท่าใดแล้ว สามแล้วบ่ กะพัน ทำตัว F ลงกลางช่องวงกลม มันสิมีอยู่หูหนึ่ง หูนั่นก็ได้ เดี๋ยวขั้น ขั้นมาหู เอาหูล่างๆเนี่ย มันสิได้ มันสิได้อยู่ ดึงขึ้นได้บ่ แล้วก็หนึ่งโซ่ บัดนี้ก็ลงสองเทื่อ เสียงท้องลูกฮ้อง เที่ยงแล้ว พลิกกาบ โอ้ ลืมเก็บอันนั้นไปนำตัวนี้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเก็บเส้นด้ายทีหลังก็ได้ ไม่ ไม่พัน ข้ามไปสอง หลากลงตรงกลาง ไม่ ไม่พัน ใจเย็นๆ เพิ่นถักเป็นแล้ว เพิ่นสิปึ๊บปึ๊บเด้บัดนี้ บ่พัน เอาหลอดห่วง นี่ อันนี้จั่งขึ้นสามโซ่ ลงที่เดิมหนึ่งครั้งทำ F เข้าใจคำว่า F บ่ <laughs> พอหนึ่งคอเข้าใจบ่
บ่
หนึ่งโซ่แล้วก็ทำสองทำ F สองครั้งเดี๋ยวเด้อรถมามีบ่นี่รถเอาประตูดอันนี้ออกเฮ็ดหยังนี่ <laughs> ห่อนจักเทื่อแล้วนั้น
ได้แล้ว
สองแล้วติ
อืม บัดนี้สาม
สามโซ่มันสิเป็นช่องว่าง
สาม
พันลงเดี๋ยวอย่าฟ้าวใจเย็นๆมองนี่มันหายไปไสแม่เดี๋ยวนะมันต้องลงหม้องเก่าให้ยาคมมันสิกระดุกกระดิกลงหม้องเก่าสองเทื่ออ่ะต่อแถวสองเด้นี่แถวสองมันสิมีช่องว่างอยู่อันหนึ่ง
อืมโซ่หนึ่ง
หยุด หยุด ไหนถึงไหนแล้วเออเฮ็ดขอบโซ่หนึ่งแล้วก็ลงหม้องเก่าสองเทื่อขนาดอันเพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้วแหมเพิ่นก็เลยเฮ็ดเร็วเดี๋ยวคนเบิ่งสิแบบว่าคือว่าเฮ็ดเร็วแท้จริง
แล้วก็กลับ
<laughs> ๆก็คือเฮ็ดมาแล้ว
<laughs> อ่าแล้วกลับบัดนี้
อันนี้ก็อยู่ลงลงหม้องกลาง
ลงหม้องกลาง
ลงหม้องกลางโซ่หนึ่งที่เป็นรูเลื่อนห่วงบัดนี้คำว่าเลื่อนห่วงเออนั่นล่ะแล้วก็ขึ้นสามโซ่
เออ เออ สองสามลงเหมือนเก่า
ครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็เฮ็ดเป็นขอบก็คั่นด้วยหนึ่งโซ่เออเอ้าหลุดสั่นล่ะเพิ่นเริ่มเฮ็ดคล่องแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนมัน
เฮ็ดโซ่อันหนึ่ง บัดนี้บัดนี้เป็นโซ่สาม
แม่น
หนึ่งสองสาม
ลงหม้องช่องว่างสองเทื่อ
โซ่สามอีกเด้
แม่น อันตอนแรกแถวนั้นมันมีโซ่อันเดียวแม่นบ่ แถวนี้ก็ต้องมีโซ่สองเทื่อ
อืม
บัดนี้เฮ็ดขอบมัน ขอบก็สอง แล้วก็คั่นด้วยสอง คั่นหนึ่งโซ่แล้วก็ลง เออ นั่นล่ะ สองเทื่อ อันนี้มันก็สิเป็นขอบ ขอบมันสิเป็นคู่ซ้ายขวาเฮ็ดคือกัน คือเก่า พลิกงานกลับ พลิกกลับให้ถูกทางเด้อ เส้นด้ายอยู่ข้างหลัง
อันนี้ลงหมองนี่หมองกลาง
ลง ลงหม้องกลางรูมันน่ะ แล้วก็เลื่อนห่วง
หนึ่งสองสาม
ลงหม้องรูเดิม เทื่อหนึ่ง อันนี้เป็นคู่ขอบแรก คั่นด้วยหนึ่งโซ่ แล้วก็ลงสองเทื่อหม้องรูเดิม ใจเย็นเย็น <laughs> เบิ่งพันเบิดแล้วนั่นน่ะด้าย เบ้ยเจ็ดนาทีแล้วเดะนี่ ได้จักแถว
หนึ่ง
โซ่ตั่วบัดนี้
สองสาม
อันนี้แถว แถวต่อไปก็มีสาม
เท่า อืม
สามโซ่นี่ล่ะ อ่า เดี๋ยวรถมา อ่ะ หม้อง หม้องที่มันเป็นช่องว่างโซ่นี่ลงสองเทื่อ
อันนี้ก็สามโซ่สาม
โซ่สาม
หนึ่งสอง สาม ลงหมองช่องว่างอีกเด้
แม่น ก็สองเทื่อ แล้วบัดนี้ก็ เฮ็ดโซ่สาม เอ้า ใจเย็นเย็น ดึงออก
หนึ่งสองสาม
ลงหม้องกลางขอบพู้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดถนัดแล้ว เพิ่น <laughs> สิเร็ว เพิ่นสิถักเร็วเดะบัดนี้ ท่านผู้ชมก็เบิ่งนำทันบ่น้อบัดนี้ เออ
ทันอยู่ดอกนั่นเด้
สอนถักไปมื้อหนึ่ง
นี่ก็
มื้อนี้มื้อที่เท่าใด
หนึ่ง
อัน อัน อันว่างหั้นนี่เพิ่นก็ถัก อันนี้เพิ่นเลย สิถักเร็วเลยบัดนี้ เพิ่นถักเป็นแล้ว
อันนี้ก็กราบ
สองเทื่อไปสั่น
สองแล้ว
เข้าหม้องกลาง
กลับมา
นั่น
นั่น
โอ้
หลุดแล้ว
ใจเย็นเย็น ปับเปียบปับเปียบเนี่ย อ่า แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะต่อไป สั่นต่อไป
หนึ่ง สอง
ก็ประมาณละชะนี้ท่านผู้ชมสอนแม่ถัก
สาม
ผ้าคลุมสามเหลี่ยม ลายใหม่ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดขายลงใน Shopee เฮาก็สิให้แม่ถัก <laughs>
หนึ่ง
ฝีมือแม่เด้อจ้า <laughs> เฮาก็เป็น คิว ซี แล้วเฮาก็สิไปถักสายเชือกล่ม
สอง
เข็มขัด แล้วก็ปล่อยให้แม่ถักอันนี้ไป ยามเลาว่าง คันปวดมือก็เซาเด้อ
หนึ่งสองสาม
ห่าลางเทื่อเลาก็ลืม <laughs> เออ ไป ถักฮอดยี่สิบห้าแถว
หนึ่ง
เดี๋ยวเราก็สิปล่อยให้เลาถักไปเรื่อยๆหวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจวิธีการถัก
สอง สาม
ถ้าแม่ถักเร็วขออภัย เลาคล่องแล้ว เลาบ่รู้สิถักช้าจั่งใด <laughs> เออ ถักต่อไปเด้อจ้า ส่ำนี้ล่ะ
เฮ็